สี่ราศีคนโสด มีโอกาสได้เจอคนรู้ใจ คือราศีไหนไปดูดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีเมษมีคนที่น่าสนใจเข้ามาดูกันให้นานๆ อย่ารีบตัดสินใจ ราศีสิงห์ถ้าจะมีก็มาจากเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ลองคุยดูก่อน ราศีพิจิกมีคนที่ถูกใจเข้ามาทำให้คุยกันได้ยาวๆ มีความสุข ราศีธนูคนที่เคยมองแค่เป็นเพื่อน มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไปด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
แผ่นทองวัดแชกงหมิว วัดดังในฮ่องกง ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี พกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิต และเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า